มาครับ
必ず息の根を止める。
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะผมอยู่ในเกม Dragon Ball Legends นะครับ กับตัวใหม่นะครับ เมกาฟรีเซอร์ ตัวแรกของเกมนะ
この場ごと始末してやる。
อันนี้เป็นตู้ Legend All Star ตู้ที่ สิบห้า นะครับ ตอนแรกผมกะจะไม่สุ่มนะ แต่ว่าอยากได้ไอ้เจ้าตัวนี้นี่แหละ ก็เลย จะมาวัดดวงกันสักหน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ อ่า
復活後のいい運動ができたよ。
เมกาฟรีเซอร์ ตัวแรกของเกมนะครับ นี่เลยนะครับ อืม แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะ
トランクス、
นี่นะครับ อีกตัวหนึ่ง
今日こそお前の息の根が止まる日だ。
โกคูแบ็กนะครับผม เป็นโกคูแบ็กน่าจะตัวที่ห้าร้อยของเกมแล้วนะครับเออ
始末してやる。戦闘民族が
เป็นอีกตัวลูกรัก
神の気をまとった死が
นะครับ มีเยอะเหลือเกินครับ
私、
สำหรับโกคูแบ็กนะ มีเยอะมาก แล้วก็อันนี้เป็นตัวที่ลงตู้
神に歯向かう愚か者め。
All Star นะครับผม เออ โกคูแบ็กตัวใหม่
礼する。
อืม
私は正しい世を作り上げる。
นี่เลยนะครับ อืม นี่ อ่า art สวยอยู่นะ โกคูแบ็กนะผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนี่นะครับ ตู้กาชา Legend All Star นะครับผม นี่นะครับ ตู้กาชานะครับ Legend All Star ตู้ล่าสุดนะครับ รู้สึกจะเป็นตู้ที่ สิบห้า นะ เออสำหรับ Legend All Star นะครับสำหรับตู้นี้เนี่ย ผมข้ามไปเยอะมาก ข้ามไปหลายตู้มากนะ แบบเปิดจริงจังครั้งละพันอ่ะ เออ เพราะว่าทุกทีก็จะกดครั้งละยี่สิบนะครับสำหรับตู้ Legend All Star นะ ก็อันนี้เป็นตู้ที่จะมาจะมาเปิดจริงจังนะครับ เออ เปิดสักสักสามพันนะครับ สามพันเพชรพอ วัดดวงไปนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ เอ่อ เพชรมีจำกัดเนี่ย ก็ไม่ต้องสุ่มก็ได้นะ เออ ข้ามไปก็ได้นะครับ นี่แล้วก็อีกตู้นึงก็คือ ตู้นี้ก็มาใหม่นะครับ เป็นตู้ดักนะครับ เออ จีเลนนะครับ แต่สำหรับมือใหม่ก็สุ่มไปก็ไม่เสียหายนะสำหรับตู้นี้นะครับ อืม ถ้าใครเป็นมือใหม่ แนะนำให้สุ่มตู้นี้นะครับ ตู้จีเลน ตู้ทรังนะครับ หรือไม่ก็ตู้จอมันบูตู้นี้ก็ได้นะครับ อย่าไปเปิดตู้นี้นะ <laughs> อย่าเปิดตู้ All Star นะครับ เพราะว่ามันมันมันไม่มีตัว Legend Limited นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไอ้ตู้เนี้ย มันจะอยู่กับเราไปอีกอีกนานมากๆนะครับ รู้สึกจะเดือนสิบเอ็ดอ่ะ เออ หมดเดือนสิบเอ็ดนู่นเลย ส่วน Legend All Star ตู้นี้ก็ยังไม่หมดเขตนะครับ เออ เหลือเหลืออีกวันหนึ่งนะครับ ณ ตอนที่ผมอัดนะครับ ก็คือตู้จอมันบูกับเทนชินฮัง เออ นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูตัวในตู้กันสักหน่อยนะครับ หลักๆเนี่ยผมอยากได้เมกาฟรีเซอร์นะ เพราะว่าเมกาฟรีเซอร์เนี่ย อันนี้เป็นตัวแรกของเกมเลยนะครับ นะครับ เป็นเมกาฟรีเซอร์ตัวแรกของเกม ส่วนโกคูแบ็กก็อยากได้แหละ แต่ว่ามัน มันมีเยอะแล้วนะครับ เออสำหรับแบ็กเนี่ย ก็น่าจะตัวที่ห้าร้อยนะครับ <laughs> สำหรับโกคูแบ็กนะครับ เออ หยอกเล่น หยอกเล่นนะครับ คือมันเยอะมากนะครับ อ่า อันนี้ก็ข้างตู้นะครับ ก็เป็นตู้ All Star ตู้ที่แล้วเลย ยังไม่หมดเขตด้วยนะสำหรับเทนชินฮังกับจอมันบูนะครับ มาเป็นข้างตู้ซะแล้ว อ่าโกลเด้นฟรีเซอร์ ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นตู้ All Star ที่ผ่านๆมานะครับไอ้ตัวพวกนี้นะครับ ไม่มี แอล เอฟ นะครับ ไม่มี Legend Limited นะครับ โอเค ส่วนโกคูตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นตัวที่ฉลอง Worldwide ใช่ไหมฉลอง Worldwide ใน Dragon Ball Dokkan นะครับ ถ้าคล้ายๆกันนะ แต่ตัวฉลอง Worldwide ใน Dokkan มันจะหันหน้ามาหาเรานะครับ เออ ส่วนอันนี้มันหันข้างนะครับ โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ตัว Sparking เดี๋ยวขอดู rate นิดนึง ผมเปิด สามพัน เพชรนะครับ เออ สามพัน เพชรพอ โอ้โห rate หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับโกคูแบ็กกับ เอ่อ เมกาฟรีเซอร์ ส่วน Sparking ข้างตู้ ศูนย์จุดศูนย์สี่สอง นะครับ หลักๆอยากได้มากสุดก็คือเมกาฟรีเซอร์นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันเลยนะครับ นานๆเปิดทีนะครับ ตู้ Legend All Star เดี๋ยววัดดวง ยี่สิบ เพชรไปก่อน ไหม ยี่สิบ เพชรมาเลยไหม น่าจะไม่มาข้ามเถอะ อ่ะ ฮีโร่ครับ โอเค มานะครับ อันนี้ของจริงละนะครับ จะการันตี Sparking อย่างน้อยหนึ่งตัวนะผมในการเปิดนะครับ มา หนึ่งพัน แรก ต้องมาแล้วปะเออถามไปไปครับ ขอเมกาฟรีเซอร์หลักๆนะครับ ส่วนแบ็กก็อยากได้แหละ แต่อยากได้เมกาฟรีเซอร์มากกว่า มา แพ้ปะ
何をしているカカロット。
เมจิต้ามาช่วยครับ โอเค อ่ะ ยังไง อืม อันนี้ฮีโร่ไปก่อน ยัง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  Extreme Extreme ฮีโร่ Extreme Extreme อีกแล้ว
愛の
อ่ะ Sparking ครับผมเมกาโอ้โห
この俺から逃げられると思うな。
มาจินเบต้าครับ ตัวเดียวด้วย โอ้โห นี่นะครับ นี่คือเหตุผลที่ใครที่มีเพชรจำกัดอย่าไปหาเปิดนะครับ มันเป็นตู้ที่น่าจะเกลือสุดในเกมแล้วนะครับสำหรับตู้ที่ใช้เพชรนะ Legend All Star เนี่ยนะครับ อ่ะ มาอีก สองพัน นะครับ งบวันนี้คือ สามพัน เพชรเนาะ ท้องฟ้านอกโลก
俺にやらせろカカロット。
เมจิต้าบอกกูเอง อืม นะครับ
これで終わりだ。ビッグバン。
อืม Big Bang Attack ไป วิ่งตัวอะไร
貴様はこの俺の手で倒す。
โอ้โธ บาดักเหรอ ตัวหนึ่ง
俺の力を侮っ
ทั้ง เวละ <laughs> ฟรีเซอร์กับแบ็คไม่น่ามาแล้ว เออ
いいじゃん。この
อืม
ファイト。
อือจีจี้ครับสาม Sparking ที่ โคตรเกลือ <laughs> โคตรเกลือ นะครับ อืมบาดักนี่ผมดาวเต็มไปแล้วมั้งเนี่ย เต็มไปยังวะ เออ ดาวแดงเต็มไปแล้วโอ้ย นะครับ อ่ะ สุดท้ายนะครับ อันนี้ ไม่ออกก็ช่างมันนะครับ วัดดวง วัดดวง โอเค เพชรละหมื่นเก้าอืม ไม่น่ามีอะไรว่ะ ไปไปซุปเปอร์ไซย่ากับท้องฟ้าที่ดาวนาเมก นะครับ อืม ตาย มา มาเลยเปล่า
見よ、
โอ้โถซามัส
無限に強さを高める肉体と
ทำไมไม่เอาแบ็กมาล่ะซามัส
不死身の体を。
ขอร่างแบ็กก่อนฟิวชั่นได้ไหม นะครับ เออ ได้ซามัสมาตัวนี้ผมเซ็นไคเจ็ดไปแล้ว มาลุ้นอีกตัวหนึ่งนะ Sparking นะครับ อืม ไม่มีอะไรเลยเนี่ย โคตรเกลือเลยไอ้ตู้หานี่ นะครับ อ่า เฟกเอา อือหือเบจิต้าสี่ หมดแล้ว โอเคครับ ไม่เปิดละ โอเคนะครับ ก็ ประมาณนี้แหละนะครับ สามพัน เพชรพอ โคตรเกลือนะครับ ตู้นี้ก็คือใครที่มีงบจำกัดอะไม่ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ เก็บเพชรไว้รอสุ่มตู้ แอล เอฟ ก็ได้ นะครับ หรือไม่ก็ไปสุ่มพวกตู้จีเลน ตู้ จอมันบูดีกว่า นะครับ เออ เพราะตู้นี้มันเกลือนะ ตัว แอล เอฟ ก็ไม่ก็ไม่มี นะครับ มีแต่ตัว Sparking เกลือๆแถมตัวหน้าตู้แม่งก็ออกยากชิบหายเลย โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะ ไปแล้วครับ